ขอบคุณอาจารย์ลำเพลินค่ะเรียนเชิญอาจารย์นัทค่ะ
ครับผมนะครับขั้นขั้นไหนเว่าเรื่องความฮักนะครับผมความฮักสำหรับผมคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราเดินต่อไปได้ให้ได้เฮามีความหวังให้ได้เฮามีกำลังใจในการสู่ต่อและก็ผมเชื่อว่ามื้อนี้หลายๆคนมามาหม่องนี้นะครับด้วยความฮักฮักทุกคนนะครับผมฮักน้องเบลนิภาดา ขออนุญาตชื่นชมน้องเบล ผมนี่ติดตามน้องเบลตั้งแต่อาจารย์เดชเพิ่นที่ว่าคลิปเล่นดีกีตาร์ไหมครับ
ค่ะ
เราแบบผมมักของน้องแห้งน้องร้องเพลงมวนนะครับผม
เอ๊ะอะไรอะ
เฮ้ย
<laughs> แล้วมาถึงวันนี้
ห่วงแล้วหนึ่งห่วงแล้วหนึ่ง
นะครับแล้วมาถึงวันนี้น้องเฮ็ดคือเก่าผมย้อนกลับไปเมื่อครั้งก่อนผมรู้สึกตื้นตัน และก็ดีใจกับน้อง และก็อยากสิบอกว่าสิขอเป็น เอฟ ซี น้องตลอดไปขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับครูนัทด้วยค่ะ กระเทิบมาค่ะคู่ต่ำค่ะได้ยินเสียงแล้วตบมือจ้า
ยังครับยังยังครับ
อ๋ออ๋อ
ครับสำหรับความรักสำหรับผมนะครับ ก็พูดถึงทุกๆคนในที่แห่งนี้นะครับทุกคนทุกคนนี้เปรียบเสมือนความรักเหมือนกับพลังบวกให้ซึ่งกันและกันนะครับ ทุกครั้งที่ก่อนที่เราจะเริ่ม streaming live เนี่ยเราก็จะมอบความรักความรู้สึกดีๆให้ซึ่งกันและกัน เพิ่มพลังบวกให้กันครับ ซึ่งวันนี้นะครับผมก็อยากอยากจะมาเห็นคู่รักคู่นี้นะฮะ
เฮ้ย
ผมผมได้ติดตามทั้งสองคนนะฮะจากโซเชียลจาก TikTok นะครับ ผมเห็นว่าทุกครั้งเนี่ยภาพที่มีพี่ลำเพลินเนี่ยจะมีน้องเบล ภาพที่มีน้องเบลจะติดพี่ลำเพลินตลอดเวลา วันนี้ผมเลยอยากจะมาเห็นกับตานะครับ ว่าสองคนเนี้ยเขารักกันจริงหรือเปล่าครับผม
เฮ้ย
ผมครับ
เอาจบแล้วบอก
ครับผมจบแล้ว
กำลังฟินแหมขอบคุณค่
ขอบคุณขอบ
ขอบคุณครับ
ะ
ขอบคุณครูตั้มหำตงด้วยนะครับผม
โอ้
เอ้ยกระถับกระถับมาสั้นกระเถิบกระเถิบไปค่ะน้องแม็กน้องแม็ก
ยังยัง
แม็กว่าแม่คู่สวยอยู่แม่
เบิดแนวสิเว้าแล้ว
ความฮักในรูปแบบ